แม่
อะไร ไงเขาก็ต้องเห็น อยู่ดีอะ
Jag vet inte.
ฮะยังไงเขาก็ต้องเห็นอยู่ดีอะไอ้โม่ทำอะไรทำผมทุกแค่ ทักทายหน่อยสวัสดีครับ
ครับ
สวัสดีครับ Socialcam
กับชิคเก้น
ทำดีๆมองดิ สีอะไรทำสีอะไร
กับชิคเก้น
ตอนนี้เด็กๆกำลังนั่งรอเวลาสระผมออกจากหัวมันอยากจะแดงไม่รู้จะแดงหรือเปล่า
กับชิคเก้นกับชิ เก้น
จัดไป จัดไปเดี๋ยวเข้าตู้อบเลย น้องนัทสวัสดีค่ะ น้องนัท สวัสดีค่ะสวยๆเป็นไหม เป็นไหม วันนี้ก็จะจิงเกม เล่นกันใหญ่เลยฮะ
เต่ากัด
เล่นกันใหญ่เลย
กัดลูกอ่ะ
ทักทายพี่น้องก่อน
อยากลง
Mister Cupcake.
น้องนัทดูหันหลังให้พี่นะให้ให้เขาดูข้างหลังหนู อืม เดี๋ยวเข้าตู้อบเลยอ่ะเนโม่ด้วยอ่ะเอาเข้าตู้อบป่ะฮะกินเลย ทอดเลยทอดกรอบที่หัว
กินลูกอิว
อ่าสวัสดีครับดีๆสวัสดีครับดีๆสวัสดีครับดีก่อน
ว้าว
เอาร้องเพลงชาติได้ยัง
ไง
แล้วเมื่อไหร่จะร้องได้อ่ะเอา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  อย่าไปโดนหลังพี่นาตาลีเดี๋ยวแสบตา
Italien. Kuba. Nej.